7. โสภณสูตรว่าด้วยบุคคลผู้ทำหมู่ให้งาม 7. พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้ ผู้เฉียบแหลมได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือในธรรมวินัยนี้ 1. ภิกษุผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดีแกล้วกล้า เป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม 2. ภิกษุณี 3. อุบาสก 4. อุบาสิกาผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดี แกล้วกล้าเป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล ผู้เฉียบแหลม ได้รับคำแนะนำดี แกล้วกล้า เป็นพหูสูตรทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ย่อมทำหมู่ให้งาม บุคคลผู้เฉียบแหลมแกล้วกล้า เป็นพหูสูตรทรงธรรมและปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เรียกว่าผู้ทำหมู่ให้งาม ภิกษุผู้สมบูรณ์ด้วยศีลภิกษุณีเป็นพหูสูตร อุบาสกผู้มีศรัทธา และอุบาสิกาผู้มีศรัทธา ชนเหล่านี้แลย่อมทำหมู่ให้งาม ชนเหล่านี้แลชื่อว่าสังฆโสภณะ โสภณสูตรที่7จบ